สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เจอเจอกับอาจารย์การดาทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีกันย์ ชาวธาตุดิน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะเป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม อาจารย์อยากให้เราฟังเป็นแนวทางนะ สิ่งไหนดีเราก็เก็บเอาไว้ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ เป็นพลังบวก ในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป สิ่งไหนไม่ดีเราก็นำไปปรับปรุงแก้ไข นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ รับฟังแล้วนะอย่างมงาย ให้รับฟังอย่างมีสติ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Positive Outlook Courage Inner Knowing เด็กถือเหรียญนะคะ หกถ้วย Magician Hierophant สามไม้เท้า Hangman Relaxing The Sun King ถือเหรียญ แล้วก็ไปสุดท้ายนะคะ เด็กถือดาบ จากการเปิดไพ่นะคะ พลังงานโดยรวม ช่วงนี้นะ ชาวราศีกันย์จะทำอะไรพยายามมีสติเยอะๆนะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณด้วยนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกัน รวมถึงปัญหาต่างๆที่คุณจะต้องจัดการให้เด็ดขาด ปัญหาที่มันจุกจิกกวนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ปัญหาเรื่องเงินหรือคนรอบตัว คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดโกรธง่าย จะทำให้ทำอะไรแบบไม่ทันได้ไม่ทันได้คิดนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายได้ ดังนั้นนะ เมื่อมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น อย่างแรกเลย คุณต้องตั้งสติให้ได้ก่อน สติจะนำพาให้คุณผ่านพ้นปัญหาและความยากลำบากต่างๆไปได้ พยายามอย่าโกรธนะคะ ยิ้มรับกับทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น คิดบวกเข้าไว้นะ เวลาที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบตัว ก็พูดจากันดีๆนะคะ พูดกันด้วยเหตุผล อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะ ถ้าคุณไม่สามารถควบคุมตัวคุณเองได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำดีมาโดยตลอด มันอาจจะพังลงอย่างง่ายดายนะ กว่าเราจะสร้างความสำเร็จสร้างภาพลักษณ์ที่ดีมาได้อะมันก็ต้องใช้เวลานาน แต่เวลามันจะพังอ่ะ มันก็พังอย่างง่ายดาย ดังนั้นช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องพยายามคิดให้เยอะๆนะคะ อย่าทำอะไรด้วยความคึกคะนองนะ มีสติในทุกการกระทำ ชาวราศีกันย์อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดูกล้าๆกลัวๆนะ ไม่กล้าตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไป กลัวความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น กลัวทำแล้วไม่สำเร็จนะ กลายเป็นคนขี้กลัว ไม่มีความมั่นใจในตัวเองไพ่อยากจะบอกกับคุณนะ ชาวราศีกันย์ ถ้าคุณมัวแต่กลัว คุณก็จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ มันก็จะหมายถึงคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลย คนที่นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรนะ เราไม่ต้องไปกลัวนะคะ คุณทำได้อยู่แล้ว เราต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเลือกที่จะทำ ก็จงทำมันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะ มีความพยายาม ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆ ไม่หยุดกลางคัน มันก็มีผิดมีถูกบ้าง แต่ประสบการณ์ที่คุณจะได้เจอเจอ มันจะสอนตัวคุณเองนะ ว่าคุณจะต้องทำยังไงต่อไป สร้างกำลังใจให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ แล้วความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะ คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจภายหลังที่ไม่ทำตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีกันนะ คิดแต่เรื่องทำมาหากิน หาเงินหารายได้ ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลยนะ แต่ทำเพื่อครอบครัวของคุณเอง ทำเพื่อพ่อแม่นะ เพื่อลูก สิ่งที่เป็นความสุขของคุณที่สุดอ่ะ ก็คือทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้คนในครอบครัวสุขสบาย นั่นก็คือสิ่งที่คุณทำ อ่า อยากจะทำในตอนนี้นะคะ มีเหนื่อยบ้าง ท้อบ้างนะ แต่บางเวลามันก็จะมีกำลังใจฮึดขึ้นมาได้อีกครั้ง ก็เมื่อได้กำลังใจจากคนในครอบครัวที่เป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้คุณมีกำลังใจในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ต่อไป คุณก็จะได้เจอเจอกับมิตรภาพดีๆนะคะ จากเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง คนรอบตัวก็คอยช่วยเหลือ และสนับสนุนคุณดีมากๆ คอย support คุณในทุกๆเรื่อง เพื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็เมตตาแล้วก็เอ็นดูคุณเป็นอย่างดีไพ่อยากจะสื่อกับคุณอีกนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชาไว้ที่บ้านเนี่ย ก็จะปกปักคุ้มครองคุณนะ และคนในครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข ขอให้คุณหมั่นกราบไหว้บูชาอย่างเป็นประจำนะ ถวายผลไม้หรือว่าน้ำดื่มในทุกวันพระก็จะเป็นสิริมงคลแก่ตัวคุณและคนในครอบครัว ให้อยู่อย่างมีความสุขนะ เกิดพลังงานดีๆ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของคุณ เกิดความโชคดี มีโชคลาภ และปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้หายไปให้หมด หมั่นกระทำความดีเอาไว้นะคะ คิดดีทำดีเอาไว้ หาเวลาสวดมนต์นั่งสมาธินะ เพื่อที่จะทำให้อารมณ์ผ่องใส ไม่โกรธง่าย ไม่เครียด เกิดความสุขทางจิตใจ คนที่หมั่นสวดมนต์เป็นประจำ ก็จะได้รับการอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เพราะถือว่าเป็นการสร้างกรรมดีจากการสวดมนต์และแผ่เมตตา พยายามคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีกลับมานะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการงานกันต่อเลยนะคะ สิบไม้เท้านะคะ The Star อัศวินเหรียญ สี่ไม้เท้า แปดไม้เท้า การงานของชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้งานจะเข้ามาหาคุณเยอะมากๆ มีเรื่องให้ต้องคิดต้องทำเยอะแยะมากมายเลย มีโอกาสได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างยากนะ ที่อาจจะสร้างความกดดัน แล้วก็สร้างความเครียดให้กับตัวคุณได้ ยิ่งถ้าใครทำงานที่แบบต้องมีการกำหนดยอดให้เป็นไปตามเป้าหมายแล้วอ่ะ อย่างเช่นพวกอาชีพเซลล์ขายของต่างๆนะคะ ก็อาจจะเกิดความเครียดหน่อยช่วงนี้ หัวหน้าเราไม่ถามอะไรหรอกนะ นอกจากถามแต่ยอด ถ้ายอดขายตกนะ ความเครียดความกังวลมันก็จะบังเกิดขึ้นโดยทันที แต่ก็อย่าไปเครียดตามยอดที่มันเกิดขึ้นนะ ขอให้เราพยายามทำให้เต็มที่ ให้เขาเห็นว่าเราทำเต็มที่แล้วสุดความสามารถแล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรนะ ก็ไม่มีใครมาว่าคุณได้ แต่จากการเปิดไพ่นะคะ มีแนวโน้มที่ดีนะ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น อาจจะเหนื่อยช่วงแรกๆหน่อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำอย่างแน่นอนนะ ขอให้คุณมีความขยัน อดทน หนักเอาเบาสู้ ดวงของคุณน่ะมันต้องเหนื่อยก่อนนะ ถึงจะดีในตอนท้าย ส่วนในเรื่องของการเดินทางนะ เดินทางไปติดต่องาน ติดต่อธุรกิจนะคะ ก็จะสำเร็จดีนะ การเดินทางราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัด ช่วงนี้งานก็จะมีเข้ามาหลากหลายอย่างนะ ที่จะมาทดสอบความรู้ความสามารถของคุณ ก็ให้ถือซะว่า เรามีโอกาสได้รับประสบการณ์ใหม่ๆนะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมได้โชว์ความรู้ความสามารถนะได้โชว์ศักยภาพที่เรามีได้อย่างเต็มที่มีผลงานที่เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะมีโอกาสถูกผลักดันนะให้รับตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้นกว่าเดิมอย่างที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะขอให้เรามีความมั่นใจนะว่าเราทำได้มันมีโอกาสที่จะถูกหยิบยื่นมาหาเราอยู่ตลอดขอให้เราพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะทำให้สุดความสามารถที่เรามีนะรับรองเลยว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่อย่างแน่นอนคุณจะเห็นลู่ทางเห็นช่องทางในการทำเงินมีโอกาสได้ทำงานพิเศษนะได้มีงานจากจ็อบเล็กจ็อบน้อยมีรายได้เพิ่มเข้ามาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะรีบกอบโกยมันเอาไว้นะดวงการเงินกำลังขึ้นน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะเป็นช่วงกอบโกยความสำเร็จของคุณเลยทีเดียวหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบนะงานที่แบบต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ออกแบบบ้านนะตกแต่งบ้านอาชีพสถาปนิกมัณฑนากรนะหรือขายพวกเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านงานจัดสวนอาชีพดารานักแสดงช่วงนี้ก็จะโดดเด่นแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นหรือใครที่ทำงานที่ต้องใช้แรงงานนะใช้แรงกายแรงใจอาชีพรับจ้างต่างๆก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีขอเพียงแต่ว่าคุณอย่าท้อนะให้สู้ต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนเรื่องของการเรียนนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้ก็เรียนหนักนะเจอวิชาที่มันยากขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่อยากจะเรียนหนังสือนะรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ขี้เกียจได้บางทีก็คิดนะก็ ไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไมนะเราก็อาจจะมีความคิดแบบนี้เราก็ต้องสลัดความคิดในแง่ลบนี้ออกไปนะคะการเรียนหนังสือสำคัญที่สุดสำหรับนักเรียนในตอนนี้นะคุณต้องพยายามต่อไปนะตั้งใจเรียนให้ดีทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดถ้าเราไม่เข้าใจบทเรียนไหนวิชาไหนก็ถามเพื่อนถามคุณครูถามอาจารย์ก็ได้นะคะไม่เข้าใจอะไรก็ถามไปเลยนะพวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะและหลังจากที่เราเรียนเสร็จเราก็ต้องหมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะทำให้มันเคยมือนะเดี๋ยวเราก็จะจำได้เองนะคะจำไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะเราต้องหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะคะเราต้องหาแรงบันดาลใจที่ดีนะสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนเพื่อทำให้เรามีแรงผลักดันนะอยาก ใครมีความฝันอะไรไว้เนี่ยเราต้องทำความฝันให้มันเป็นจริงทำตามเป้าหมายที่วางไว้ให้ได้นะคะแค่นี้มันก็เหมือนเป็นการสร้างแรงฮึดให้กับเราเองนะสู้ๆนะคะ ชาวราศีกันย์ทุกคนนะเป็นคนเก่งคนขยันอยู่แล้วนะอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการเงินกันต่อเลย สามเหรียญนะคะ นัคเนส เลเวอร์ ห้าไม้เท้า หนึ่งเหรียญ การเงินของชาวราศีกันย์นะคะ งานเข้ามาเยอะแล้วเงินก็จะเยอะตามไปด้วยนะ จะมีรายได้จากหลากหลายช่องทาง เงินเข้ามาดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเงินที่เข้ามาส่วนใหญ่อะก็จะมาจากการทำงานนะ การลงมือลงแรง ใช้แรงกาย ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมีในการหาเงินหารายได้เข้ามา ดังนั้นต้องทำงานนะคะ ถึงจะได้เงิน ถ้าขี้เกียจอยู่เฉยๆ ไม่มีทางที่จะมีเงินนะ ต้องทำงานหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ส่วนเงินที่จะเข้ามาเพิ่มอ่ะ ก็จะเป็นผลพลอยได้จากสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้ ได้ลงทุนอะไรเอาไว้นะ มันก็จะงอกเงยเป็นรายได้ที่เพิ่มเติมเข้ามา มีเกณฑ์ได้เงินจากการเจรจาธุรกิจ การค้าการขายก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทำให้มีรายได้หลั่งไหลเข้ามานะ ได้ค่าคอมมิชชั่น จากการเป็นนายหน้าต่างๆนะ คาดหวังเงินอะไรไว้ก็มีโอกาสสมหวัง มีโอกาสได้เงินคืน จากคนที่หยิบยืมเราไปก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณประสบปัญหาการเงินนะ เงินไม่พอใช้ ติดติดขัดขัดชักหน้าไม่ถึงหลังนะ หามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยที่จะเหลือเลยนะคะ ก็นับจากนี้นะ การเงินของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้น มีใช้มีจ่ายได้คล่องมือมากกว่าเดิมนะ จะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องเงินในยามที่คุณขัดสนจริงๆ หุ้นส่วนหรือคนรักก็จะนำงานนำเงินนำโชคลาภมาให้กับคุณ หรืออาจจะได้รับในรูปแบบของทรัพย์สินเครื่องประดับก็ได้นะคะ หรือถึงแม้ว่านะเงินจะเข้ามาดี แต่เรายังคงต้องบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะ ต้องประหยัดใช้ประหยัดจ่ายอยู่เหมือนเดิม อย่าฟุ่มเฟือยโดยเด็ดขาดนะคะ ลดการซื้อของออนไลน์บ้างก็จะดีนะ ได้เงินมาเราก็ต้องรู้จักเก็บออมไว้บ้าง เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ใช้จ่ายอย่างมีสตินะ ก่อนที่จะจ่ายเงินอะไรออกไปก็พยายามคิดให้ดี คิดให้เยอะ คิดให้รอบคอบนะ เงินของเราเราก็ต้องรักษาให้ดี ใช้จ่ายให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะ การพูดการเจรจาก็จะก่อให้เกิดความสำเร็จ มีโอกาสได้เงินก้อนโตนะ ได้เงินที่คุณคาดหวังเอาไว้ คนรักหรือคนใกล้ชิดก็จะมอบทรัพย์สินเงินทองให้กับคุณได้มาอย่างเสน่หานะคะ ขอให้คุณพยายามทำตัวให้ดีๆนะ ทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนะคะ เลขมงคลก็จะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ การได้เดินทางไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดต่างๆ โดยเฉพาะการไหว้นะคะ พระปราง พระปางนาคปกนะหรือคุณอาจจะบูชาเป็นพญานาคติดตัวไว้ก็ได้ก็จะบังเกิดความโชคดีมีโชคมีลาภแต่ที่สำคัญนะอย่าลืมนะว่าคะว่าเราต้องคิดดีทำดีเอาไว้นะประพฤติตนดีเป็นคนดีแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะคุ้มครองให้คุณรอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักกันต่อเลย อัศวินดาบนะคะ High Priestess เก้าถ้วย Temperance เจ็ดไม้เท้า ความรักนะคะของชาวราศีกันย์สำหรับคนที่มีคู่รักมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วช่วงนี้คู่รักนะอาจจะเป็นตัวคุณหรือแฟนของคุณก็ได้ที่จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากจนอาจจะเกิดปัญหาความหึงหวงกันได้แฟนเก่าคนรักเก่าอาจจะมาเจาะแจ๊กับคนของเรานะมาสร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ของคุณสองคนก็ได้ยังไงก็ขอให้มีความมั่นคงต่อกันนะอย่ามีอารมณ์อ่อนไหวง่ายอย่าหูเบาอย่าเชื่อคนง่ายเราควรเชื่อในสิ่งที่เราเห็นจะดีกว่านะคะช่วงนี้คู่รักก็ต้องพยายามคุยกันเยอะๆนะเมื่อเกิดประเด็นปัญหาอะไรขึ้นมาก็ต้องก็ต้องเคลียร์กันให้จบนะคะอย่าให้มันคาราคาซังหรือปล่อยให้อีกฝ่ายคิดไปเองต่างๆนานาซึ่งอาจจะเกิดความเข้าใจผิดจนยากที่จะมาปรับความเข้าใจกันได้ถ้าคุณสองคนนะอยากจะคบกันต่อไปก็ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะมีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันให้มากๆหรือถ้ามีอะไรที่มันไม่ชอบใจกันนะก็ควรที่จะบอกกันตรงๆไปเลยนะจะได้มีการปรับตัวให้เข้าหากันให้ได้มากที่สุดนะคะคู่ไหนที่เพิ่งคบกันนะคุยกันได้ไม่นานก็ต้องพยายามเรียนรู้กันและกันให้มากๆค่อยๆคบกันไปนะอย่าเพิ่งไปใจร้อนให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะดีกว่านะบางทีมันต้องดูกันนานๆนะคะถึงจะแน่ใจเรื่องของความรักอะมันจะใจร้อนไม่ได้ถ้าเราตัดสินใจผิดพลาดไปอะมันก็จะหมายถึงชีวิตของเราทั้งชีวิตเลยนะส่วนคนโสดนะคะชาวราศีกันย์ช่วงนี้ก็มีเสน่ห์เอามากๆเลยนะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็ต้องดูให้ดีๆเพราะว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยมันก็มีหลากหลายคนหลากหลายแบบก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนไม่ดีบางคนนะอาจจะมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปเป็นมือที่สามแบบไม่รู้ตัวก็ได้ก็ต้องดูดีๆนะคะเราอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจที่จะเลือกใครในตอนนี้มันมีไพ่อ่า Temperance นะคะปรากฏขึ้นมาด้วยก็จะหมายความว่าถ้าคุณมีความรักในตอนนี้มันก็ยังคงเป็นความรักที่ยังหาความแน่นอนหาความจริงใจค่อนข้างยากหรือถ้าคุณคิดจะรักใครคนนั้นเขาคนนั้นก็จะมีเจ้าของแล้วนะไอ้ครั้นจะไป จะให้คุณไปแย่งเขามา คุณก็คงจะไม่อยากทำ ตอนนี้คุณก็เลยอยากจะโฟกัสไปที่การทำงาน การเรียนก่อนจะดีกว่า อยากจะโฟกัสไปทีละเรื่องนะ เอาเรื่องที่ที่คุณคิดว่าทำได้ดีที่สุดในตอนนี้ก่อนนะ ก็คือเรื่องของการงานและก็การเรียนที่มันโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักนะ คนที่เข้ามาคุณก็คงอาจจะแค่คบคบเป็นเพื่อนกันไปก่อน ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะ ยังไม่อยากที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาแบบจริงๆจังๆนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆเลยก็ได้นะ ยังไม่อยากที่จะมีใครเข้ามาในตอนนี้ ขอทำงานหาเงินก่อนดีกว่านะ ยังไม่อยากคิดถึงเรื่องรักๆใคร่ๆ คู่แท้มักจะมาในเวลาที่เหมาะสมนะ อยากจะให้คนโสดชาวราศีกันย์พยายามคิดดีทำดีเอาไว้นะคะ แล้วพลังงานดีๆ คนดีๆ ก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวคุณเองนะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของสุขภาพกันต่อเลย ควีนถือดาบนะคะ The Moon Devil สุขภาพของชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้มากๆ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะ บางทีตัวคุณก็ยังก็ยังไม่รู้ตัวเลยนะ ต้องมีคนรอบข้างคอยเตือนอยู่เสมอ คุณก็ต้องพยายามควบคุมสติของคุณให้ได้ อย่าให้สติหลุดนะ แต่ก็เข้าใจแหละว่ามีมันมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายที่คุณต้องคิดต้องกังวล แต่ก็ต้องพยายามมีสมาธินะ ดึงตัวเองออกจากความคิดวุ่นวายให้ได้ เพราะถ้าทำไม่ได้อาจจะทำสิ่งต่างๆผิดพลาดได้ง่าย แล้วก็ต้องระวังเรื่องอาการปวดหัว ปวดศีรษะ ระวังโรคไมเกรนนะ ปวดเบ้าตา ใครที่ทำงานหน้าจอคอมทั้งวันนะก็ต้องระมัดระวังนะ สายตาอาจจะเสียได้ ก็ควรพักบ้างนะคะแล้วก็ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของระบบการย่อยอาหารนะ โรคกรดไหลย้อน ควรหลีกเลี่ยงพวกอาหารรสจัดนะ อย่าไปทานเผ็ดเยอะนะคะ เพราะมันไม่ดีต่อลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารของคุณ และเราก็ไม่ควรทานอาหารที่มันปรุงสุกๆดิบๆนะ เพราะอันตรายมากๆ เราควรทานอาหารที่มันปรุงสุกดีที่สุดนะ ทานอาหารให้มันตรงเวลาด้วย เราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้แล้วนะคะ เพื่อสุขภาพของเราจะได้แข็งแรงไม่มีปัญหาในอนาคตนะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามกดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย และคุณก็จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน และหลังจากที่ทุกคนได้รับชมรับฟังการพยากรณ์ในคลิปนี้แล้ว อาจารย์ไม่ได้คาดหวังนะว่าการทำนายมันจะตรงกับทุกๆคน แต่อาจารย์หวังอยากให้ทุกคนได้รับความรู้สึกดีๆ ได้รับพลังงานบวกกลับไปเพื่อพร้อมต่อสู้กับทุกปัญหากับทุกอุปสรรคที่มันเกิดขึ้น สู้ๆนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเรายังมีชีวิตอยู่เราก็ต้องสู้กันต่อไปสุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์พบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้และเราก็จะสามารถผ่านวิกฤตความยากลำบากนี้ไปด้วยกันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ